ออกมาตอบออกมาชี้แจงพี่น้องครับผมสำหรับใหม่พัชรีชี้แจงทุกอย่างพี่น้องครับผมกรณีที่ลำโพงตกลงมาใส่ผู้ชมอยู่หน้าเวทีและที่สำคัญพี่น้องครับผมใหม่พัชรีขอวิงวอนเลยว่าอย่านำเสนอข่าวเกินจริงไม่มีใครที่เสียชีวิตและพร้อมรับผิดชอบในทุกกรณีเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับหนุ่มจิระสรุปเรื่องเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้พี่น้องครับมันเป็นแนวใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระพี่น้องครับจิระเล่นจิระเล่ามื้อนี้ขอเว้าเรื่องราวของใหม่พัชรีกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะสรุปทุกประเด็นให้หมู่เจ้าได้ฟังในคลิปนี้เลยแบบพี่น้องครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบใดและหลังจากนั้นใหม่พัชรีออกมาชี้แจงว่าจังใดรวมถึงหลายๆผู้หลายๆคนพี่น้องครับก็ลงข่าวเกินจริงหลายผู้หลายคนก็บอกว่าอุ้ยมีผู้เสียชีวิตก็เป็นแบบนั้นแบบนี้พี่น้องครับผมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะฮะใหม่พัชรีออกมาชี้แจงทีละประเด็นทีละประเด็นทีละประเด็นเป็นจังไดอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องจิระเล่นแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสภาพข่อยตอนนี้ก็อาจจะ ไม่เมื่อยในจังหน่อยพี่น้องครับแต่ว่าต้องขออัปเดตกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะย้อนกลับไปพี่น้องครับผมสำหรับใหม่พัชรีนะฮะกะมีโอกาสได้ไปทำการแสดงอยู่ทางอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นงานงิ้วนั่นเองนะครับก่อนหน้านั้นใหม่พัชรีพี่น้องครับก็ลงเรื่องเล่าไว้นะฮะว่านี่เลยตำนานคนเป็นหมื่นตำนานบทเรียนราคาแพงนี่คือใหม่พัชรีว่าไว้แบบนั้นพี่น้องครับผมที่นี่นะฮะหลายผู้หลายคนได้มีโอกาสเห็นคลิปเหตุการณ์นั้นแล้วเพราะว่าอย่างโอ้ยตามโลกออนไลน์พี่น้องครับไวแฮงนะครับพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บคลิปอัพปั๊บพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บคลิปอัพปั๊บในคนไปคอมเมนต์ตามคลิปต่างๆตามช่องต่างๆพี่น้องครับก็ว่ากันไปต่างๆนานานั่นนี่โน่นเอาจังสี่ดีกว่าพี่น้องครับผมเดี๋ยวเฮาย้อนไปเมืองคลิปนั้นย้อนไปเมืองเหตุการณ์นั้นก่อนนะพี่น้องเนาะว่าเกิดอีหยังขึ้นแน่นะฮะขอบุญขอบคุณทุกคลิปจากทุกๆช่องกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะที่หนุ่มจิระมีโอกาสเอาของเพิ่นมาใส่นะฮะเอาพี่น้องครับลองไปเมืองคลิปเหล่านี้พร้อมกันเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันตอนพี่น้องเนาะว่าใหม่พัชรีสิว่าจังใดแน่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมาเมืองคลิปไปพร้อมกันพี่น้องครับคือบรรยากาศหน้าเวทีก็ทำการแสดงไปพี่น้องครับผมหลายๆมุมเด้อหนุ่มจิระมาฝากแบบหลายๆมุมกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ
บัดนี้ลมมา มันมาเป็นลูกเลยค่ะพี่น้อง ว่านึงพี่น้องน่าจะเห็นว่ามันอุ้มขึ้นเลย
จ้ะ โอ้ พี่น้องเห็นอยู่แม่นบ่ค่ะ อุ้มขึ้นมาแล้วก็ลงเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ขออนุญาตพี่น้องสุผู้สุคน อันฉากคือจังบางช่วงบางตอนได้ลดลงนะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัย
แต่ว่าตอนนี้ทางทีมงาน ทางตุ๊กทางใหม่ ให้ทีมงานเคลียร์หม่องนี้มาแล้วก่อน แล้วก็จะขออนุญาตโทรไปถามผู้ทางบาดเจ็บที่เพิ่นไปโรงพยาบาลก่อนว่าเพิ่นเป็นขนาดใด แต่ว่าถ้าเพิ่นปลอดภัยแล้ว เบื้องต้นถ้าปลอดภัยแล้ว ทางทีมงานก็จะเล่นต่อ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพิ่นเกิดอีหยังที่มันเป็นหลายกว่านี้ ทีมงานก็จะขอเว้ากับทางคณะกรรมการหรือทางผู้จัดเพิ่นก่อนว่าเฮาจะไปจังใดมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตอนนี้ขอเคลียร์ก่อน
คือ ณ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่น้องรอได้บ่ค่ะ ขอบคุณเลย พี่น้องรอได้นะคะ เดี๋ยว
อ่ะ นี่แหละพี่น้องครับผม นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆ คนหลายๆ คนได้เห็นคลิปนี้แล้ว แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของการที่ลำโพงอยู่หน้าเวทีนี่ ตกลงมาใส่คนเบิ่งคนชมพี่น้องครับผม หนุ่มจิระข้ามอันนี้ไปก่อน บัดที่นี่หลังจากนั้นพี่น้องครับผม ผ่านไปเวลาแป๊บเดียวนะฮะ ใหม่ พัชรีก็ออกมาชี้แจงเลยบอกว่าจังซี่พี่น้องครับ บอกว่า คือพอมันเกิดเหตุการณ์นี้เนาะ ด้วยความที่ใหม่ พัชรีก็เป็นศิลปินที่มีกระแสพี่น้องครับ แล้วก็หลายผู้หลายคนเฝ้าติดตาม คนเบิ่ง FC หน้าเวทีเพิ่นก็หลายพี่น้องครับ นี่ใหม่ พัชรีออกมาว่าจังซี่พี่น้องครับ พี่ๆ นักข่าวที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามได้ที่ แล้วเพิ่นก็ให้ไลน์แอดไปพี่น้องครับผม ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ ส่วนการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บ ทางเรากำลังทยอยติดต่อประสานงานไปยังตัวผู้ได้รับบาดเจ็บทุกท่าน และดูแลค่าใช้จ่ายจนกว่าอาการจะปกติ นี่คือความรับผิดชอบแรกที่ใหม่ พัชรีออกมาชี้แจงพี่น้องครับผม หลังจากนั้นผ่านไปแป๊บเดียวพี่น้องครับ ก็มีคน คือพอกระแสมันแรงแล้วเนาะ คนคอมเมนต์แบบนั้น คนคอมเมนต์แบบนี้ ใหม่ พัชรีอาจสิเห็น ตุ๊กติ๊กน้อยอาจสิเห็นพี่น้องครับ ก็เลยออกมาชี้แจงต่อเลยบอกว่าจังซี่พี่น้องครับ ใหม่กำลังทยอยโทรหาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ กับเหตุการณ์เมื่อคืน ที่คุณหมอให้กลับบ้านได้เพื่อแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น และเยียวยาจิตใจ ใหม่รู้สึกเสียใจและตกใจหลายๆ และขอโทษจากใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ใหม่และเฮียน้อมรับทุกข้อผิดพลาด พร้อมนำมาปรับปรุงและแก้ไข ตอนนี้ยังบ่ได้ออกมาเว้าอิหยังหลาย เพราะว่ายังมีคนเจ็บอยู่โรงพยาบาล เดี๋ยวให้พี่แกดีขึ้นกว่านี้ ใหม่จะส่งข่าวพ่อแม่พี่น้องอีกรอบเด้อจ้า ใหม่และเฮียขอแสดงความรับผิดชอบอย่างจริงใจ ใหม่ พัชรี และกะผู้จัดการตุ๊กติ๊กน้อยพี่น้องครับผม คือพี่ บัดที่นี่หลายผู้หลายคนก็ออกมาถามได้บัดนี้พี่น้องครับว่าผู้ใดน้อ ผู้ใดน้อ เกิดอิหยังขึ้นน้อ บัดที่นี่พี่น้องครับ นี่ เพิ่นก็ออกมาเอาข้อมูล เอารูปต่างๆ ออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับ นี่ ซึ่งกะ นี่เด้ นี่พี่น้องครับผม นี่ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแสดงคอนเสิร์ต ลมแรงจนทำให้นั่งร้านตู้ลำโพงเสีย เสียงกลางได้ล้มลงมาบริเวณคนดู ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วนะคะ คนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย คุณหมอให้กลับบ้านได้แล้ว เหลือพี่แดง อันนี้คือคนที่ไฮไลท์เลยพี่น้องครับ ก็คือพี่แดง เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ ที่หัวแตกและแขนหัก ใหม่ได้เข้ามาเยี่ยมและสอบถามอาการกับทางโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว และส่วนท่านที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ได้กลับบ้านแล้ว ใหม่และทีมผู้จัดและพี่ๆ จะตามหาและประสานงานไปยังท่านที่ได้รับบาดเจ็บที่กลับบ้าน เพื่ออยากสอบถามและแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ถ้าท่านใดได้อ่านข้อความนี้ติดต่อกลับที่ใหม่เด้อ ส่วนอาการพี่แดงใหม่จะอัปเดตเรื่อยๆ เพราะได้คุยกับลูกสาวแกและญาติเรียบร้อยแล้วจ้า ที่สำคัญไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ ทุกคนปลอดภัยดี เพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้องครับ แล้วก็ให้ข้อมูลรวมถึงช่องทางในการติดต่อเนาะ หนุ่มจิระขึ้นให้แบบนี้ก็แล้วกันพี่น้องครับผม ซึ่งนี่ อันนี้ข้อมูลนี่คือใหม่พัชรีพี่น้องครับผม ก็มาเว้าไว้ในคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยังก่อนหน้านั้นก็คือมีคนตีโพยตีพายไปหลายพี่น้องครับ นี่ ใหม่พัชรีบอกว่ามีบางท่านที่โพสต์หน้าเฟซตัวเองว่ามีการสูญเสีย กรุณาพิจารณาใหม่นะคะ ไม่รู้ข่าวชัดเจน อย่าเพิ่งพูดอะไรให้ดีที่สุด แค่นี้ทางเราและคนเจ็บก็เสียขวัญกำลังใจที่สุดแล้ว ฝากแหน่เด้อค่ะ พี่แดงเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเราก็เห็นใจพี่แดงนะคะ ได้คุยกันแล้ว ใหม่ก็จะติดตามอาการอยู่เรื่อยๆ จ้า นี่ แล้วก็บอกว่าใหม่กำลังทยอยโทรหาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกับเหตุการณ์เมื่อคืน ที่คุณหมอให้กลับบ้านได้เพื่อแสดงความรับผิดชอบ อันนี้ข้อยอ่านไปแล้วนะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่แหละพี่น้องครับผม ก็เป็นความรับผิดชอบ และที่สำคัญคือหนุ่มจิระเห็นคือกัน เห็นคลิปที่เปิดไปก่อนนั้นแหละพี่น้องครับ แล้วก็ไปเบิ่งคอมเมนต์ อุ้ย มีคนบาดเจ็บเท่านั้นเท่านี้ มีคนเสียชีวิตเท่านั้นเท่านี้ สุดท้ายแล้วพี่น้องครับ ใหม่พัชรีต้องวิงวอนบอกว่า เบิ่งก่อน ดูข้อมูลให้มันละเอียด ดูข้อมูลให้มันครบถ้วนก่อน เพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้องครับผม เอา ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดขึ้นพี่น้องครับผม บัดทีนี้กะ เอ้า เพิ่นกะนี่เนาะ นี่ อันนี้ก็คือล่าสุดเลยพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ งานก็ต้องเดินต่อ พี่น้องก็ต้องถามไถ่ ขอบคุณความฮักแพงที่มีให้ตุ๊กกับใหม่ และเข้าใจซึ่งกันและกัน จากทางขอนแก่นชุมแพพี่น้องครับ ก็ไปทำการแสดงอยู่ทางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ถ่ายภาพลำโพง ถ่ายภาพเครื่องเสียงต่างๆ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ให้ทุกคนได้สบายใจได้พี่น้องครับ สำหรับบรรยากาศหน้างานล่าสุดมื้อคืนนี้กะ โอ้ หลายผู้หลายคนก็ไปรอเบิ่งคือเก่าพี่น้องครับ แตกแตนคือเก่าเนาะ นี่จนใหม่พัชรีออกมาบอกว่า ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเด้อจ้า ฮักกันพี่น้องทยอยมากันเรื่อยๆค่ะ พี่น้องทางอุดรตาฮักตาฮักว่าซั่นตั๋ว บ้านโพนทัน ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดร พี่น้องครับผม นี่ก็คือเป็นเรื่องราวล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะ ก็เป็นช่วงต่อเนื่องกันแล้วกันเนาะ เป็นมื้อคืนมื้อวาน จนฮอดเช้ามื้อนี้พี่น้องครับผม หนุ่มจิระก็เอาเรื่องราวนี้มาอัปเดตสู่กันฟัง มาเว้าสู่กันฟังพี่น้องครับ บางสิ่งบางอย่างพี่น้องครับ หนุ่มจิระต้องเว้าแบบนี้เนาะว่า คือพอมันเกิดเหตุแล้วอ่ะ คนก็จะตีโพยตีพายโวยวายกันไปพี่น้องครับ อยากให้เบิ่งข้อมูลให้มันรอบด้าน รวมถึงสื่อต่างๆกันแล้วกัน ข่อยบ่แม่นสื่อที่ดีเด้ แต่ว่าข่อยก็รอเช็คเหตุการณ์ รอเบิ่งสถานการณ์อยู่ อย่างที่ใหม่พัชรีบอกแหละพี่น้องครับผม ก็คือมีคนที่บาดเจ็บก็คือพี่แดง แต่ว่าคนอื่นๆที่อยู่หน้าเวทีส่วนนั้นก็เจ็บเล็กเจ็บน้อย เพิ่นก็ให้กลับบ้านกันได้ แต่ว่าใหม่พัชรีก็แสดงความรับผิดชอบพี่น้องครับ แต่ว่าอย่างพี่แดงเองก็เฝ้าติดตามอาการอยู่เรื่อยๆ เพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้องครับผม เอาทั้งหมดทั้งมวลนี่อัปเดตสู่กันฟังผ่านจิระเล่นจิระเล่าพี่น้องครับผม โอเคบ่โอเค หรือเป็นแบบใดก็อยากเป็นอีกสื่อหนึ่งมุมหนึ่งกันแล้วกันเนาะ ในการสะท้อนเรื่องราวนี้ออกมาพี่น้องครับ เชื่อว่าหลายผู้หลายคนได้ติดตามข่าวนี้แล้วก็เอาเป็นกำลังใจให้ทั้งคนเจ็บ เป็นกำลังใจให้กับใหม่พัชรีและตุ๊กติ๊กน้อยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนดีกว่าพี่น้องครับ กับจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจิระแหน่เด้อ สวัสดีครับ